ทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมากๆนะคะ เมื่อคู่จิ้นสายวายจากซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟีย ออกมาเผยว่าคบกันเป็นแฟนจริงๆ ระหว่างหยุ่นภูษณุ และก็ต้นสราญ ซึ่งเริ่มจากหนุ่มหยุ่นเปิดใจประกาศคบกับต้นไม่มีการสร้างกระแสแต่อย่างใดท่ามกลางแฟนคลับทั่วเอเชียแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ล่าสุดนะคะออกงานคู่กันอีกครั้งได้เปิดใจถึงสถานะในตอนนี้ พร้อมให้สัมภาษณ์เผยว่า ความชัดเจนอยู่ที่การกระทำมากกว่า ตอนนี้การกระทำทุกวันนี้ก็หนุ่มหยุ่นก็ใส่ใจ จนหนุ่มต้นสัมผัสได้กับความห่วงใยความรู้สึกดีๆ ก็ยืนยันว่าเรียกแฟนได้แล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็จะไปไหนมาด้วยกันอยู่บ่อย ตามที่แฟนคลับเห็นตามสตอรี่อินสตาแกรมหนุ่มหยุ่นก็จะตามใจน้องด้วยการพาไปตีแบดและพากันตามใจน้องต้น พาไปกินของอร่อยๆหลังตีแบด งานนี้นะคะหลายๆคนบอกเลยว่าฟินกันทั่วหน้า